ครับ เอฟ ซี แฟนสองและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยอดวอนเก่าๆไว้ผ้า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บ้านแม่ลุยนะครับบ้านแม่ลุยนี่เพิ่นก็มีเลขได้ใจไว้แล้วนะครับ ทั้งเลขรถทั้งเลขอายุของลูกเทศไปก็ตามไปดูไปฟังกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนที่ได้ไม่ได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้คือได้อยู่บ้าน
มื้อนี้ว่าสิพักเมื่อย
อืมต้องมีวันหยุดเด้อแม่เด้อ
ไปแล้วกับเมื่อยติ
รักษาสุขภาพ ใกล้
เฮ็ดหลายก็ก็เมื่อยก็ล้ามันก็บั่นทอน
เมื่อยลูกก็ว่าให้พักผ่อนก่อน
พักไปนำเฮ็ดไปนำแม่เด้อ
เขาก็โทรมาไว้ไปว่านปุ๋ยก็ว่าหลังบุญก่อน
อืม
จ้า
ครับ
ว่านเขาแล้ว
ไป รับจ้างเหมามันอยู่เหมาปลูกมันอยู่ไสพวกหนูถ่ายลงรูปอยู่กรุงเทพก็เห็นเด้แม่
เอ
ก็สิว่าพ่อแม่บ่พักผ่อน ยากอีก
อยากแล้ว
ตั๋วบ่ได้ที่ว่าบ่ไปบ่เชื่อเด้เพราะว่าเขาเจ้าเบิ่งคลิปอยู่
อืม
ใกล้มื้อมาแม่หลุยฝันบ่ค่ะ
ก็บ่ฝันเด้แต่ว่าเมีย มีเลขสิซื้ออยู่
อื
อ๋อ
ม
มีตัวไหนมักในใจอยู่อันเด้อ
มี
อ๋อครับ
เป็น เป็นเลขได้มาจากน้ำผู้อื่นบ่ครับ
บ
หรือเลข่มักมักในใจเจ้าของ
เลขคือว่า เดี๋ยวนี้มันมีเรื่องมีราวเลยสิซื้อ
อืม
ซื้อเลขแต่ว่าว่าสิซื้อแต่ก่อนนั้นนี่ล่ะแต่
อ๋อ
ค่ะ
ว่ามันมาท่วมกันนี่
อืม
แต่ว่ามันมีสามคู่พุ่นเดะเลข
อืม
สามคู่บ่เป็นหยัง
อืม
สามคู่
บ่ถือว่าหลายเด้อเนาะคุณลุงเนาะ
อืม แม่น
อืม
สาม
สองตัวหรือสามตัวไหมครับ
ได้สองตัว
อ๋อ
สองโตสามคู่ที่จะลงทุนแม่นบ่คะแม่
สองตัวสามคู่
งวดนี้บ่มีบ่มีเหตุการณ์งูเข้าบ้านบ่มีแม่นบ่
บ่บ่มี
บ่มีผู้ใดมาซนป้ายบ้านแม่นบ่คะแม่
อืม แต่ว่าว่าสิอั่นซื้อเลขไว้มันก็เลยมีเรื่องมีราวนั่นแหละ
อืม
จ้ะ
อืม
รถได้ลงบ่
บ่รถบ่ได้ลง
บ่มีเหตุการณ์หยังเนาะงูก็บ่ได้ขึ้นรถเนาะ
บ่
ต้องถามเบิดบ่แม่นว่าปิดคลิปแล้วอุ้ยมีนู่นนี่นั่นมาเฮาขี้คร้านมาตัดต่อ
บ่บ่ นี่ว่าคิดเลขว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ตั้งใจไว้แล้วแม่นบ่ครับตั้งใจไว้คักจะต้องเอา
อืมตั้งใจ
ได้ฝันเกี่ยวพ่อสายบ่
ตัวนี้ล่ะ
บ่บ่ได้ฝันเกี่ยวเลา
แม่ลุยนี่เป็นเอ่อเป็นภรรยาพ่อสายนนทิยาก็ต้องถาม บางที่พ่อบ้านบ่ฝันแม่บ้านก็จะฝันเกี่ยว
บ่เลาก็ยืนยันตัวเก่า
ค่ะ
อืม
ของเลา
ค่ะ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
อืมตัวเก่า
เลาว่า
<laughs> เสียงเพิ่นยังได้ยินหนู
เลยที่ เออ
ก็
เว้าสอดออกมาว่าตัวเก่า
งวดกันมาไหมงวด
แต่ว่าเลข
แม่
มันบ่มี
ก็ใกล้เคียง
แม่ลุย
ตัวอื่น
กันเดะ
ยืนยันตัวเก่าล่ะล่ะ
แม่แม่ลุย
ค่ะค่ะ
แม่นแม่นมาสามจิกเกียก็ให้ตัวเก่า
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ถือคือถือบ่ถือก็
ค่ะสัมภาษณ์แม่หลุยเลยบัดนี้เพราะว่าพ่อสายยืนยันตัวเก่ามาสามสิบรอบก็ให้ตัวเก่า
ว่ากันไม่งวด
ถ้าจะให้ตัวใหม่คืองวดใหม่โอเค
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะเลขบ่เปลี่ยน
ดวงดีเฮาคือเก่าล่ะกันดวงดี
บัด บัดที่นี่เป็นหยังคือสิได้ซื้อตัวนี้คือมักในใจซื่อๆนี่บ่ครับ
มัก เออคิดมักบ่ได้ฝัน
อืม
คิดมักเลข
หรือได้ยินมาแต่ทางอื่นบ่หรือจั่งใดซั่น
บ่ของเจ้าของนี่ล่ะ
แม่หลุยนี่ถือซุงวด
อืม
บางที่เลขกับฟันบางที่เพิ่น
บ่สลับสลับอยู่
อ่า
คิดมักเพิ่นก็ถือ
อันนี้มัน
เพิ่นก็ถูกไป
เพิ่นมีเซนส์
สิซื้อเลขท้ายรถคันเก่าแล้วก็
อืม
มันก็มาท่วมกับลูกชายมีเลี้ยงมันเลยพ.ศ. เกิดมันก็ตรงกันกับท้ายรถจั่งซี้แหม
โธ่ มันตรงกัน
จ้า
เออ
ได้รถคันใดคันซาเล้งนี่บ่
ว่า คันใหม่นั่นอยู่ในเรือน
เพิ่นมีหลายคันเด้ลุง
โอ
คันใหม่
รถ้มอไซค์คนละคัน
อืม
คันใหม่อยู่ในเรือน
เป็นเลขหยังแม่
สามห้า
เลขเต็มเต็มทะเบียนเต็มเต็ม
หนึ่งหกสามห้า
หนึ่งหกสามห้า
หนึ่งหกสาม
หนึ่ง
เลขที่ตัว
ห้า
หนึ่ง
ทะเบียน
หนึ่ง
หก
รถไหม
หกสามห้า
สามห้า
สิบหกสามห้าก็เลขที่ตัว
เออหนึ่งหกออกแล้วเหลือสามห้ากับหกสามบ่
หนึ่งหกสามห้า
บัดนี้ ว่าสิซื้อสามห้าตัวเดียว
อื
ลูกชายก็เลยมามีเลี้ยงเลยว่าสิ
ม
โอ
ซื้อซื้อ้สามสองสามห้า สองห้าเท่านี้ละเลข
อืม
ซื้อตัวใดแน่กว่าแม่
นี่ เรียกก็ขาดบาดตายดอก
สามห้าสองห้า
คนเมาเนาะ นั่นคนเมา
สามห้า
สามสอง
สามห้า
สอง
สามห้า
สองห้า สามสองจะลงทุนแค่สามคู่
ก็กลับไปนำลูก
สามห้า
อ๋อกลับให้เขียนกลับ
นะมันเออ
สองห้า
ด้วยแล้วตัวที่แม่เน้นนี่ตัวใดมีสามหาสองหากับสามสอง
สามสอง
ก็เน้นก็สิว่าสองห้า
เน้นสองหา
โอ้เผ็ดผมพริกแกงเผ็ดกักหรอก
ห้าสาม ห้าสอง
เอาใส่เอาทุกเงี้ยก็ได้รถ
เพิ่นเน้นเพิ่นเน้น
สองสาม
ห้าสองเน้นน้องแม่เนาะ
สองห้าสอง
โอ้แดดแดด
อืม
สองห้าห้าสองคือตัวเน้น
คุยรถเด้อไปยังไง
บ่บ่มีเลขสามตัวบ่แม่ เลขสามตัวนี่แม่นหกสามห้าบ่
สามตัวหาบ่พอวะ
อืม
ถ้าเลขสามตัวแม่หลุยให้ลงหกสามห้าหรือว่าให้ลงอันใด
มักสองห้า
สามตัวสาม
มักแต่สองตัวสามตัวบ่มักแม่นบ่ครับ
บ่
เดี๋ยว ถ้าสามตัวนี่เป็นหกสองห้าหรือว่าบ่เอาเลย
มันบ่มันบ่เข้าสามตัวจักเที่ยแหม
อ๋อถือหลายๆงวดนี่มีแต่สองตัว
อ๋อ
มีแต่สอง
ล้วนๆ
อืม
ตัวเข้า
มีแต่สองตัวสามตัวนี่โอ้ยาก
แต่สองตัวล้วนๆเลย
อืม
ถ้าถือมากก็ได้
แล้วจะสองตัวเนาะไปเนาะ
อืม
สรุปว่าตัวเน้นก็คือเน้นสองห้าห้าสอง
เลยสิให้แต่สองตัว อืม
เอาแบบเข้าใจง่ายมันบ่ลุง
บ่เคยได้สามตัวแม่ก็เลย
ครับ
อืมสอง
บ่มักสามตัว
ไอไอไอ เลขสามสองสองสามนี่เป็นอายุบ่
อายุพศเกิด
หรือพพศเกิดเพิ่น
พศเกิดมันสามห้ามันได้สามสิบสองปี
อ๋อ อ๋อ
คิด
สามหามันไปตรงก็เลขรถแล้วก็เลยบ่ต้องเลยบ่ลง
มันเลยไปตรงกับเลขรถ
อืม
พศเกิดสามสิบห้า
เพราะว่า ตั้งใจแล้วว่าสิซื้อสามห้าตัวเดียวเพิ่นก็เลยสิลดมาสองห้าแม่นบ่
ค่ะ
อืม
อืม
พอดีเลยมามีเลี้ยง
เลข
ใกล้กันแต่สามสี่สาม
ลูกชายมีเลี้ยงเลยว่าพ่ออายุมันสามสิบสองพอดีมันยาก
อืม
อื
มันย่างสามสิบสอง
ม สังเกตดีๆเด้อพี่น้องเลข
ก็เลยไว้ว่าเลขมักนั่นล่ะ
แม่ แม่ลุย
คือว่าเอาเลขมักโลด
แม่ลุยกับพ่อสายนี่เพิ่นเป็นภรรยากันถ้างวดหนึ่งสามีเขาภรรยาจะไม่เข้าแต่ว่างวดนี้ของพ่อสายลงไปแล้วสามสี่กับเจ็ดศูนย์
อืม ว่าเลขมักบ่แม่นเลขฝัน
แต่ว่าคลิปนี้นี่เป็นของแม่ลุย เข้ากับมาลุ้นน้ำกันมันจะคล้ายๆกันเนาะเลขพ่อสายจะสามสี่ของแม่จะสามห้าสังเกตดีๆเลขจะห่างกันแค่แต้มเดียว แต่ว่าโตเพิ่นมักจริงๆคือสองห้าห้าสอง
มันอาจจะซับบ้านกันก็ได้นะครับ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบา ค่ะเป็นใจดีใจงามเป็นตาได้เงินนี่บ่แม่
คือว่างวดนี้มันบ่เต็มร้อยปานใดนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันได้เลขแล้วแต่ว่ามันมีมาไม่เรียงนำนี่แหล้วก็เลย
อืม
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งซะไป
อ๋อครึ่งห้าสิบ
บ่เต็มร้อยปานใด
มันก็บ่แน่ดอกแม่เพราะว่าบาง
ห้าสิบ
อืม
เทื่อเนี่ยมันก็มันก็ทุกขลาภเขาเจ้าเอิ้น่
แม นมัน
อืม
ทุกขลาภ
จะมาถึงทุกขลาภ
มันก็มีทั้งโชคทั้งเอ่อ
เออนั่นล่ะมันก็เลยที่แรกมั่นใจว่าเลขเฮาสิมาแล้วล่ะแต่มามีเรียงมันเลยครึ่งต่อครึ่งซะ
มีทั้งเรื่องทั้งราวนั่นล่ะ อืม คือจัง
ก็เลยบ่
อืม
คนพารถลงนี่ล่ะ
ใจบ่ดีปานใด
คนพารถลงเราไปออกทะเบียนก็มีจังซี่นะ
แม่นจะเป็น
เออ
ห้าเที่
ทุกขลาภ
มีเคราะห์แล้วก็มีโชค
ยมัน ห้าเที่ยมันซวยแล้วมันออกอายุมันก็ได้จังซี่นะ
อืม
ค่ะค่ะ
แม่นครับ
ว่าเฮาอยู่เรือนแต่เขาหาเลี้ยงเฮานั่นนะ
เออ
บางเทื่อบางเทื่อก็พอพอสาย
อันปิดคลิปปิดคลิปไปนี่
บ่ครับ
บ่หัวแต่ได้หกนาทีแม่
บ่ว่าท่านปีที่ครับนี่
เออเดี๋ยว
พอสายนี่เพิ่นให้สามสี่
เดี๋ยวปิดคลิปสิเว้าให้ฟังดอก
เออ
จ้าจ้าอันค่อยเว้าหลังไมค์ก็ได้
อืม
พอสายเพิ่นให้สามสี่ของแม่นี่สิเป็นสามห้ากับสามสอง
เออตั้งแต่ที่แรกว่าสิ
อืม
มันก็เลยมันก็เลย
ตั้งเป้าว่าสิซื้อไว้สามห้ากับสองห้าเพราะว่าสามห้ากับสองห้าเป็นเลขรถแม่นบ่
อืม เออ
มันลดลงมาแม่นบ่
จ้า
เออ
จากสามห้าลดลงมาเป็นสองห้าแค่นั้นว่าจะซื้อสองหาง
อืมเออแค่มักเท่านี้ล่ะเลยเอาอายุลูกมาใส่
มันก็อาจสิเป็นทั้งบนทั้งล่างก็ได้ของของผัวของเมียเนาะ
เพราะว่ามันมันมักอยู่แล้วสองตัว
จ้า
บัดนี้ก็เลยมาเจอจังซี่ก็เลยว่าซื้อพศเกิดกับอายุมันมันเลยมาตรงกันกับเลขรถนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยคิดมากไว้แล้วเด้สามห้า
แต่เก่า
คือคือมัก
อืม
เป็นไอ้งวดนี้เป็น
ไว้แล้วมามาเจองวดมันมาเจอลูกเอ่อเหตุการณ์จังซี่ก็เลยก็เลยสิเอาตัวนี้
อืมมันก็เลยบ่เต็มร้อยปานใดนี่นะ
อืม
ก็เลยครึ่งหนึ่งซะไปที่แรกก็มั่นใจล่ะเขาเจ้าก็เลยว่าจังซี่ตัวมีช่วยแล้วก็สิมีโชคต่อไปอีก
แม
อื่
นเราต้องมองโลกในแง่ดี
ม
เออเขาเจ้าว่า
สิบ่ได้
สามหานี่เน้นบ่ครับนี่
เน้นเน้นสองหาก็ยังว่า
ก็ แต่เก่าคันมันเป็นลัทธินี้มันสิมักลดลงมาแม่พ่อ
โอ้ลดลงมาเนาะ
เออก็เลยลดไว้สองห้านำ
ลดลงมาเป็นสองหาเนาะ ครับครับ
สิบ่ได้เฮอยู่บ่พ่อแม่เอ่องวดนี้แม่ได้เป็นนางรำบ่แม่ได้ไปฟ้อนได้ไปรำบ่
อ่า <laughs>
ได้ไปหัดแต่ว่า
แม่นบ่แม่นเคสดีอยู่บ่แม่
ได้ไปหัดจนแล้วแต่ว่าบ่ได้ไปฟ้อน
พอสามีไปนำ
ค่าหยัง
แต่นี่แหละเมานำ
เอ่อผู้จัดการนำคุยเอ็นเขาเอิ้นหยังอะนำคุ้ม
อ่าน้ำคุ้ม
อืมก็เลยบ่ไป
น้ำคุ้ม
ผู้จัดการนำคุ้มเลยใจบ่ดีเลยบ่รำเลย
บ่
โอ้ยแม่ก็ไป
อืม
แม่
อืม
จนว่าเขาสั่งสุดมาให้ใส่แล้วเดะ
แม
เออ่
แล้วพื้นเขา
เอาเราให้ไปหัดเฮ็ดหยังหัดแล้วบ่ให้ฟ้อนนำหมู่แหม
อืมที่แรกขอผู้ช่วยก็มาขอให้หดเฮียน
อื
ไปก็ไปรถป้าพะนะบัดไปแล้วมื้อสิได้ใส่สุดข่อยบ่ให้เมียข่อยไปดอกพะนะ
ม จ้า แม่
ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะมันบ่ม่วนเนาะ
อืมจ้าจ้า
อืม
อืม
จ้าย้านเพิ่นพังงานเนาะก็เลยบ่ไปเลย
สุดก็มาเพียแล้วเพิ่นคันเพิ่นว่าไว้ไปเพิ่นนำเด้กวนฮอดแถวฮอดหยังบ่ให้ลำเลยเด้
อืม โอ้
เขาเจ้าเลยย้านมันเคยพ้อนะ
ก็ย้านย้านเป็นผู้เดียวย้านพังงานก็เลยบ่ให้ไปก็คือบ่ให้ไปโอ้โอ้โอ้ป้าโต
เออนั่นล่ะ
เอาโอกาสหน้าสิได้ไปคือเก่านั่นล่ะอืม
บ่บ่ไม่เทีย
อืม
เป็นน้ำปีเออบ่มีเทียเดียว
เดียวเนาะเป็นนางรำเนาะ
แต่ว่าล่ำ
ดอกเขาเจ้าจัดทุกปีดอก
ล่ำพระธาตุกับอยู่วัดนี่ได้ไปอยู่
อืม
อันนี้ล่ำเอ่อบุญบั้งไฟมันบ่แม่
อืม
เขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้ประกวดเขาเจ้าร่วมบ้านเลย
แห่ขบวน อืม
แห่ขบวนน่ะนะผาแดงนารายณ์เนาะ
สุเทียนี่เขาเจ้าสิ
เอาขบวนฟ้อน
สุเทียเขาเจ้าสิแบ่งบ้านเอาที่หนึ่งที่สองไหม
ธรรมดา
จ้า
อืม
บัดนี้เขาเจ้าเลยว่าบ่แข่งกันแถวเดียวกันไปเลย
อืม
เอาแถวเดียวเลย
เออมันแล้ว
อืม
แข่งกันบ้านนี้ได้ก็สร้างบ้านนี้ไหม
อืม
จ้าจ้าจ้า
บ้านนี้ได้ที่หนึ่งก็สร้าง
อ๋ออิจฉากัน
อิ ก็ว่าบ้านผู้อันกำนันล่ะเนาะ
ก็เลยเอาเป็นเสมอภาค
อืม
อืม
บ่บ่ได้บ่ได้มีการแข่งขันอีหยัง
เอาจบแล้วแมันบ่
ว่าสต็อปซื่อๆ
คันแม่น
เอาปิดคลิปเลยเนาะเพราะว่ามัน
คันแม่นโทรมาว่าให้ไปหามาให้เนี่ยก็สิได้ไปหามาให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แม่อันอันเวลาอันเรื่องต่างๆบ่ต้องเว้าลงมาเด้อมัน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 สิเฮ็ดให้คลิปที่ออกมามันเว้าคันเว้าถึงผู้บุคคลอื่นบ่ต้องเว้า
เออ
คือ
เอาบัดนี้เว้าเลขเด้อสรุปเพราะว่า
เฮากันนะเฮา
เอาสรุป
เก่าละ
สรุป
คลิปเนาะ
สรุปคลิป
อ่าสรุปคลิปแนวทางของแม่
ว่าคนคนมึงคิด
ของแม่ลุยนะคะเพิ่นก็ว่าเลขเกี่ยวกับเลขรถมอเตอร์ไซค์ลงนะคะ
มันพอเมื่อหลายเดือน
เป็นหนึ่งหกสามห้านะคะหนึ่งหกออกแล้วก็เหลือสามห้านะคะ
เป็นทะเบียนนะครับ
เพิ่นบอกว่าสามห้าถ้าลดลงมาจะเป็นสองห้านะคะ อายุลูกชายเพิ่นที่ลดลงเป็นสองสามสามสองเนี่ยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีสามคู่เน้นคือเน้นคู่สองห้าห้าสองนะคะแม่แล้วก็ยืนยันมีซ้ำนี่นะคะ มีสามคู่
สามมีสามชุดไปกลับ
แต่ว่าเพิ่นให้เฮาเขียนไปเขียนกลับนะมันก็เลยคือเลขหลายตัวเพราะมันจริงมีแค่สามคู่นะคะจะห่างพอสายแค่แต้มเดียวเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความมักความชอบส่วนตัวนะครับพี่น้องก็คันมักน้ำกันจะค่อยพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อหาจะเป็นโชคลาภนะครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณแม่หลุยหลายๆนะครับผมที่
ครับ ครับ ครับขอบคุณหลายนะครับเด้อ
เอามาเว้าสู่ฟังนะครับว่าเป็นแนวทางที่ชื่นชอบนะครับ
ให้แม่โชคดีเนาะ
ก็ขอให้ อ่าขอให้แม่พา เอฟ ซี โชคดีทั้งกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ